Kick.
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Baby.
สวัสดีครับกับล้างท่อร่วมไอดีด้วยน้ำยา by ช่างเกตนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม เจ็ด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ ครับ วันนี้กับ Isuzu นะครับ D-Max ปี สองพันสิบเอ็ด ครับ ที่ระยะ สองแสน ประมาณ สองแสนแปดหมื่น นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ หลังจากทำการล้างแล้วนะครับ สภาพภายในของท่อร่วมไอดีนะครับ สภาพในแต่ละช่องนะครับ หลังจากทำการล้างแล้วนะครับ สภาพช่องทางเข้าของ อี จี อาร์ นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ แต่ตัวนี้ลูกค้าทำการปิดมาก่อนหน้านะครับ ตัวนี้ตัว ลิ้นอากาศตัวเปิดปิดตัวที่สองนี้เราก็ทาน้ำยากันคายนะครับ ตัวนี้น็อต สกรูพวกนี้นะครับ แล้วก็ลูกค้า ให้เปลี่ยนซีลฝาวาล์วซีลแป๊บซีลบนหัวฉีดนะครับ แล้วก็ปรับเช็ควาล์วเราก็เลยทำการล้างฝาครอบวาล์วให้เลยนะครับ ล้างลิ้นปีกผีเสื้อ ล้างวาล์ว อี จี อาร์ นะครับ อันนี้ถอดมาล้างแล้วก็หล่อลื่นแล้วก็ประกอบคืนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูข้างฝาสูบกันนะครับ สภาพภายใน ของข้างฝาสูบนะครับ ว่าหลังจาก เราทำการล้างแล้ว สภาพภายในจะ สะอาดขนาดไหนนะครับ สภาพภายในของช่องพอร์ตทางเข้าไอดีข้างฝาสูบนะครับ ตัวนี้หลังจากเราทำการล้างให้แล้วนะครับ ตัวนี้ สภาพภายในแต่ละช่องนะครับ ตัวนี้เขม่าค่อนข้างจะหนานะครับ ตัวนี้ก็ทำการล้างให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็รอประกอบนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ ติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม เจ็ด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ นะครับ ช่างเกศนะครับ พิกัดนะครับ ลูกค้าถามมาเยอะเลยนะครับ ที่แถวกรุงเทพสมุทรปราการหรือว่าเพชรบุรีสุพรรณ ชลบุรีระยองนะครับ แล้วก็แถวปทุมนนท์พวกนี้นะครับ ก็พิกัดนะครับ อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับอำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับ บ้านคลองลังนะครับ อ่า จับพิกัดง่ายๆนะครับ ที่โลตัสศรีมหาโพธิ์ผมจะอยู่ห่างจากโลตัสศรีมหาโพธิ์ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ลูกค้าท่านที่สนใจก็ลองจับพิกัดระยะทางดูนะครับ เออท่านที่สนใจนะครับ แล้วก็โทรติดต่อเข้ามาสอบถามดูก่อนครับ นัดคิวงานนะครับ เดี๋ยวคิวงานจะชนกันนะครับ ตัวนี้ก็ ส่วนท่านที่เข้ามารับบริการ ลูกค้าเก่าก็ดีลูกค้าใหม่ที่จะเข้ามาผมก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ผลงานด้วยนะครับ ที่ช่อง YouTube แล้วก็ที่ช่องเพจ แล้วก็ช่อง Facebook ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ